คนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะในช่วง7วันข้างหน้านี้นะคะจะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะหยิบให้3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ เด็กถือถ้วยค่ะ ใบที่2ค่ะ The World ค่ะ ใบที่3ค่ะ The Chariot ค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะในช่วง7วันข้างหน้านี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะคือบางคนจะมีสภาพจิตใจที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวได้ง่ายนะคะมีความรู้สึก วิตกกังวลหรือว่ามีความรู้สึกที่ค่อนข้างจะ อ่อนแอนะคะในช่วงเวลานี้นะคะหรือบางคนนะคะอาจจะมีการเลี้ยงกุมารหรือว่ามีดวงวิญญาณติดตามอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะแต่ ถ้าใครที่เลี้ยง กุมารหรือว่าวิญญาณเด็กนะคะ ต้องบอกว่า ในช่วงเวลานี้นะคะ เขาส่งผลดีต่อตัวคุณนะคะเขาช่วยในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะหรือว่าความสุขนะคะที่คุณจะได้รับนะคะในช่วงเวลานี้ ในเรื่องของ การเงินนะคะ จะมีคนคอยช่วยเหลือคุณนะคะจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะแต่ ในเรื่องของ การงานนะคะใครก็ตามนะคะที่มีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องของการงานอยู่นะคะต้องบอกว่า ถ้านับถือ องค์พระนเรศวรหรือว่าองค์ พระเจ้าตากสินนะคะลองไปไหว้ดูนะคะและขอท่านในเรื่องของการงานดูนะคะ สิ่งที่ติดขัด ขวาง คุณอยู่เนี่ยมันจะคลี่คลายนะคะแล้วคุณจะสามารถทำออกมาได้ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะก็ขอให้คนที่เกิดวันพุธกลางคืนทุกคนโชคดีกันนะคะถูกใจการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ